ในตอนไปนะสไลด์ออกโดนเอ็กมาร์กอยู่ดีครับ ลาเวทเหยียบเต็มครับซูเมลได้โอ้โห relocate save the world พระเจ้าช่วย แล้วเสียลาเวทไปแล้วนะ แต่ไม่รู้จะ save ยังไงครับก็ต้องปล่อยไอโอครับ หรือว่าหุบตรงนี้ครับอยู่ที่เดิมเหรอ โอ้โห มีการหุบก็บอกแล้วก็โผล่มานะ แล้วก็ล่อซื้อจัดๆแล้วนิกมาเหลี่ยมดีครับเรียบร้อยหรือเปล่าด้านฝั่งจาคิโร่ต่อด้วยด้านประกาศเอาปล่อยซึมเลยฮะ ของจริงครับผมซูเมลหุบไอโอครับให้โผล่ช้าครับ แล้วก็จังหวะทีเทอร์ออกไปได้ครับผม ยังไงต่อดากอนเทลเปิดมาซัดลงไปครับที่หน้าตัวของฝั่งโยปัชโยปัชเจอวาลานไปเรียบร้อยครับเบอร์เซิร์กยิงครับ double kill นั่นฝั่งโกสฮะโอ้โหเหวอจัดเลยครับชอปปี้ไฟเสียเหลี่ยมเสียเชิงครับไอโอทำไมโผล่มาช้ากว่าที่คิดครับผม GS แล้วรอดด้วยครับแล้วสวนไปแตกสามฮะโอ้โหนิกมาอย่างนี้ก็มีเหรอเฮ้ยเอาเรื่องจัด